ร้อยเรื่องเมืองไทย
ลายรดน้ำ งานประณีตศิลป์ของไทยที่มีประวัติยาวนานหลายร้อยปี ใช้ความงามเปล่งประกายของเนื้อทองสรรสร้างลวดลายบนพื้นดำ เกิดผลงานวิจิตร นิยมเขียนประดับบนเครื่องไม้ เป็นของใช้ทางศาสนาหรือสำหรับชนชั้นสูง ลายรดน้ำ สะท้อนความงามจากการออกแบบและภูมิปัญญาการใช้วัสดุธรรมชาติ ประยุกต์สร้างสรรค์ผลงานประณีตศิลป์ทรงคุณค่า หนึ่งในมรดกอันยิ่งใหญ่ที่บรรพชนรังสรรค์ไว้ให้กับคนไทยทุกคน
ร้อยเรื่องเมืองไทย
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะนับตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 17 นะคะ จะเป็นช่วงที่ป.5 เนี่ยเริ่มมาเรียนที่แบบที่โรงเรียนนะคะแบบออนไซต์แล้วก็ มีนักเรียนนะคะส่วนหนึ่งที่เรียนที่บ้านซึ่งเป็นส่วนเยอะด้วยนะคะ ตามตารางเนี่ยครูก็จะมี ชั่วโมงสอนที่คนละวันกัน แต่ว่าคุณครูก็ขอที่จะส่งคลิปนะคะ เป็นสายชั้นไปเลยนะคะ คือสายชั้นป.5 เพราะว่าทุกห้องเนี่ยจะต้องเรียนเหมือนกันอยู่แล้ว ถึงแม้ว่า วันจะไม่ตรงกันนะคะ ครูก็เลยอัดคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อ ส่งให้กับนักเรียนส่วนเยอะเลยทีเดียวนะคะ ที่ รอเรียนอยู่ ที่บ้านนะคะ ในชั่วโมงของ สัปดาห์นี้เลยนะคะ คุณครูเรียน ได้ให้เพื่อนๆนะคะเรียนในเรื่องของ ศิลปะไทยนะคะ ศิลปะไทยนะคะ นักเรียนคิดว่ามีจุดกำเนิดมาจากอะไรบ้างนะคะ ลองทายดูนะคะ สาระสำคัญนะคะของ เรื่องศิลปะไทยนะคะ นักเรียนก็จะสามารถอธิบาย ลักษณะนะคะของศิลปะไทยได้ อธิบายจุดกำเนิดของงานศิลปะไทยได้ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็เหมือนกันนะคะ นักเรียนก็จะมีความรู้ในเรื่องของศิลปะไทย สามารถที่จะ บอกได้ว่าศิลปะไทยนะคะ มีต้นกำเนิดมาจากอะไรหรือว่าอ้างอิงมาจากอะไรนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนดูรูปภาพนี้นะคะ มีทั้งหมด 6 รูปภาพ เด็กๆทางบ้านจะรู้ไหมคะว่า ศิลปะไทยเนี่ยเป็นภาพไหนบ้างนะคะ จากที่คุณครู สอบถามเพื่อนๆที่มาเรียนออนไซต์นะคะ ก็จะตอบกันถูก อย่างเช่นภาพที่1นะคะ ก็คือภาพหุ่นกระบอก นะคะ ภาพที่2เป็นภาพ เครื่องเบญจรงค์ ภาพที่3นะคะ เป็นภาพของวัดร่องขุน ที่จังหวัดเชียงราย ภาพที่4เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง ส่วนภาพที่5กับ6อาจจะไม่ใช่ศิลปะไทยนะคะ ภาพที่5นี่คือภาพโมนาลิซานะคะ ส่วนภาพที่6จะเป็นภาพที่ จากประเทศอินเดียนั่นเองนะคะ ถ้าพูดถึงศิลปะไทยหรือว่าลายไทยนะคะ จะขาด อาจารย์คนนี้ไม่ได้เลยนะคะ เป็นอาจารย์ที่มีความสามารถทางด้านศิลปะ แล้วก็มีผลงานที่มีความโดดเด่น แล้วก็มีความรักในการวาดภาพศิลปะมาตั้งแต่สมัยยังเด็ก ผลงานเด่นๆของอาจารย์นะคะ ก็คือ ภาพจิตรกรรม นะคะ ภาพชุดพระมหาชนกนะคะ แล้วก็ เป็นคนออกแบบ ศิลปะนะคะของวัดร่องขุ่นด้วยตัวเอง วัดร่องขุ่นอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ ถ้าพูดถึงศิลปะไทยนะคะ จะต้องนึกถึงอาจารย์ คนนี้แน่นอนนะคะ อาจารย์เฉลิมชัยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆของอาจารย์เฉลิมชัยจะเห็นว่าลายไทยของอาจารย์เนี่ยก็คือ สวยงามแล้วก็มีความอ่อนช้อย อาจารย์ก็เคยพูดไว้ว่าถ้า ลายไทยต้องมีความอ่อนช้อยนะคะ ถ้าไม่มีความอ่อนช้อยก็ไม่ใช่ลายไทย ไม่ใช่เอกลักษณ์ของความเป็นไทย อันนี้ก็เป็น วัดไทยนะคะ ส่วนถ้า เป็นของต่างชาตินะคะ ก็จะ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าวัดไทยนะคะก็ มีแรงบันดาลใจหรือว่า ส่วนมากเนี่ย ศิลปะไทยนะคะ ก็คือจะมีพื้นฐานมาจาก วัฒนธรรมประเพณี นะคะ หรือไม่ก็อิทธิพล จากศาสนาการนับถือศาสนาของ คนไทยนั่นเองนะคะ แล้วก็ งานนี้นะคะก็คืองานที่ คุณครูได้สั่งเพื่อนๆในห้องนะคะ ก็คือให้ เขียน mind mapping ข้อมูลคุณครูก็หาข้อมูลให้นะคะนักเรียนมีหน้าที่ เขียนตามนะคะเขียนตามนี้เลยแล้วก็ ให้ออกแบบอย่างเช่น ของครูนะคะจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนักเรียนจะวาดเป็นทรงอื่น ได้ไหมได้ค่ะขึ้นอยู่กับการออกแบบหรือนักเรียนจะวาด ลายไทยเป็นกรอบก็ได้นะคะอันนี้ให้นักเรียน สร้างสรรค์เพิ่มเติมตามจินตนาการเลยนะคะสรุปภาระงานของช่วงสัปดาห์นี้คือ 13 ถึง 17 ธันวาคมนะคะเป็นงาน ในรอบสัปดาห์นี้คือให้เขียน mind mapping ลักษณะและจุดกำเนิดของงานศิลปะไทยข้อมูลไม่ต้องไปหาเพิ่มแล้วเพราะคุณครูหามาให้แล้วเหลือแต่นักเรียนออกแบบ mind mapping ให้สวยงาม นะคะการส่งงาน ก็ยังไม่ต้องส่งนะคะเดี๋ยวก่อนสอบคุณครูจะเรียกเก็บ นะคะให้นักเรียนเนี่ย เก็บใส่แฟ้มไว้ก่อนเลยนะงานที่คุณครูสั่งในภาคเรียนที่2นะคะ เก็บเอาไว้ก่อนเลยแล้วคุณครูจะเรียกเก็บก่อนสอบนะคะ ตอนนี้นะคะกลุ่มไลน์คุณครูแบ่งออกเป็น2กลุ่มซึ่งเป็นของเทอม2ที่ครูเพิ่งจะ ตั้งใหม่นะคะตั้งกลุ่มไลน์ใหม่ จะเป็นป 5/3 5/4 1 กลุ่มไลน์และ 5/5 5/6 1 กลุ่มไลน์บางคนก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็คุณครูก็มีเรื่องที่จะแจ้งนักเรียนเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็มีอะไรก็ ทักไลน์ส่วนตัวมานะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะตอบ แก้ ข้อสงสัยให้นะคะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ